มึงคิดว่าตอนนี้แบบงาน งานในร้านอาหารนะมันหายากขึ้นไหม
หายากไหมเหรอ
เออ
หายากต่อไปจะหายากขึ้นเป็นเพราะอะไรป่ะ
เออ
เขายอดขายเขาลดลงเขาจะไปจ้างพนักงานเพิ่มอะไรเขาก็ทำเองไง
สวัสดีครับวันนี้เชฟพามาดูบรรยากาศระหว่างทางเดินจากตึกจอดรถนะครับเราก็ไปที่ร้านมาม่าเอ็มซูชิเพื่อนๆเห็นร้านมาม่าเอ็มซูชิตรงตึกสีน้ำตาลน้ำตาลแดงๆด้านขวามือไหมครับนั่นคือที่ตั้งของร้านมาม่าเอ็มซูชินะครับ สวัสดีครับเชฟแจ็คสุภชัยนะครับจากช่องแจ็คกูซ่า วันนี้จะบอกว่ามีหลายคนถามว่าเฮ้ยเชฟแบบเป็นซูชิเชฟจริงๆหรือเปล่าไม่เคยเห็นทำคลิปเกี่ยวกับการทำอาหารเลย เริ่มงามยามดีครับวันนี้เชฟได้เข้าร้านมานะครับมาทำงานแทนน้องที่เขาลาไปเวเคชั่นนะครับก็ก็เลย พาเพื่อนๆมา ถ่ายคลิปช่วง Behind the Sushi Bar นะจะบอกว่า Behind the Sushi Bar เนี่ย เป็นรายการเป็นช่วงที่เชฟทำมานานแล้วล่ะแล้วก็ Behind the Sushi Bar เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นการพาไปดูเคล็ดลับการทำอาหารการเตรียมอาหารของซูชิเชฟนะครับซึ่งเคล็ดลับการทำหรือการ preparation ต่างๆเนี่ยเป็นเทคนิคแล้วก็เป็นวิธีการที่ร้านมาม่าเอ็มซูชิทำนะครับดังนั้นไม่มีผิดไม่มีถูกนะหรือว่าใครมีอะไรแนะนำตรงไหนก็บอกกันได้แต่ว่าเราจะเอาเคล็ดลับของร้านมาม่าเอ็มซูชิมาแชร์ให้เพื่อนๆดูเพราะว่าวันนี้ที่ร้านมาม่าเอ็มเนี่ยเราเอาแซลมอนเข้ามาพอดีก็เลยพาเพื่อนๆไปดูวิธีการการเตรียมแซลมอนยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับแล้วก็ไปดูบรรยากาศเบื้องหลังการทำงานแล้วก็ไปดูบรรยากาศร้านในวันอังคารด้วยว่าจะคึกคักคึกคืนหรือว่าจะเงียบเหงายังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ จริงๆวันธรรมดาเราจะใช้เชฟสองคนนะครับอาจารย์นี่
อะ
มีมีเชฟสองคนนะครับสวัสดีครับนี่เชฟสิบนะครับแล้วก็ในส่วนของงาน
สวัสดีครับ
service นะครับก็จะมีน้องมิวอันนี้น้องนุ่นนะครับก็เวลาถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะมีสองคนนะครับ นี่บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้ ในร้านเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่สิบห้า seat รวมซูชิบาร์นะครับแล้วก็มี patio ด้านนอก ด้านนอกจะมีทั้งหมด สิบห้า ที่นั่งนะครับ มีทั้งหมด ห้า โต๊ะ ก็เท่านี้ก็น้องก็วิ่งหัวหมุนเต็มที่แล้วถ้าเกิด busy แต่ถ้าไม่ busy ก็อ่ะนั่งคุยยาวๆไปนะ ตลาดเพิ่งมาส่งเมื่อเช้า ได้อูนิมา เดี๋ยวเช็คอูนิสักหน่อย ที่ร้าน เราจะใช้ อูนิจากญี่ปุ่นนะ จากฮอกไกโด เอามีสไลด์หน่อยนะครับนี่ เดี๋ยวขอชิม อืม อร่อยหวานหวานปลายอร่อยมากพอเราเช็คคุณภาพอะไรเรียบร้อยเราก็เก็บ เตรียมขาย แล้วก็เดี๋ยวไปตัดแซลมอนกัน ที่ร้านเราจะใช้บัคค่าแซลมอนนะครับเป็นแซลมอนที่มาจากทางฝั่งยุโรปเขาเคลมว่าเป็นแซลมอนที่เลี้ยงที่ใกล้ธรรมชาติมากที่สุด นี่บัคค่าแซลมอน ก่อนอื่นจะ clean แซลมอนก่อนนะครับโดยใช้มีดปาด ปาดเอา เมือกนะครับแล้วก็ความคาวของเขาออกขั้นต้นก่อนคือเราไม่ต้องแบบว่ากดแบบแรงมากนะเอาแค่แบบขูดเบาๆเมือกมันก็ออกละนี่เห็นไหมฮะนี่ แล้วก็ เอาครีบออกนะครับ กลับด้านเล็กน้อยนะแล้วก็เอาแหนบ มันจะมีส่วนที่เป็นก้างอยู่ตรงนี้แฟบเรามือสัมผัสได้ แล้วก็จัดการเลย พยายามใช้นิ้วอะครับกดลงไปเพื่อที่จะไม่ให้เนื้อมันแตกนะเวลาเราดึงก้างออกมา ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ คือซูชิเชฟจะวุ่นมากแค่ไหนนะครับยังไงเนี่ยการเตรียมปลาสำคัญมากจะต้องให้ clean โดยการเอาก้างออกมาจน clean แล้วนะจนไม่มีค้างอยู่ในเนื้อปลาแซลมอนละเพื่อให้ ปลอดภัยกับลูกค้า มากที่สุด ดึงขึ้นมาเล็กน้อย นะดึงครีบออกมา แล้วก็ลงมีด นี่ครับตรงนี้ตรงนี้เรียกว่า collar นะครับแล้วเราก็จะเอาไปขายได้ทำเป็นพวกเป็นแซลมอน collar ทำเป็นเอาไป bake นะเราจะตัดแซลมอนไซส์ไหนเอาเอาของเชฟจะใช้ประมาณสี่นิ้ว นะครับนี่ทาบลงไป กะประมาณเอาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอาเลงเราก็ตรงนี้ เนี่ย ดันไปข้างหน้าเพื่อเปิด ให้เขาแบบว่าตัดง่ายขึ้นนะแล้วก็กด หน้ามีดลงมาแล้วก็สไลด์ พยายามสไลด์ในหนึ่งมีดนะครับหนึ่งครั้งจะทำให้เนื้อปลาแบบว่าไม่เละนะครับ โยกไปข้างหน้านิดหน่อยแล้วก็ตัด โยกไปข้างหน้านิดหน่อยแล้วก็ตัดทาบเอาครับกะเอา โยกไปข้างหน้านิดหน่อยแล้วก็ตัดลงมาด้วยความแรง นี่ครับได้ละ แซลมอน ใช่ไหมไซส์มันจะประมาณนี้พอดี นะ หน้ากว้างซูชิพอดีทำซูชิเวลาเสิร์ฟแล้วก็เอาหนังออกใช่ไหมแล้วก็ fillet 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 ไปเนี่ยได้ละแล้วก็เดี๋ยวเรามา ดู process ต่อไปว่าหลังจากที่เราตัดเรียบร้อยแล้วเราจะทำอะไรต่อโอเคไป go กระบวนการต่อไปก็เอาเกลือโรยบนปลานะเหมือนเป็นการดองปลากับเกลือนะครับโรยเกลือแล้วก็เกลือมันจะไปดูดเอาความคาวเอาดูดเอาความชื้นของปลาออกมานะครับเหมือนกับดึงเอาน้ำออกมาเนื้อเขาจะ firm ขึ้นนะครับแล้วก็ทีนี้ความคาวที่มันฝังอยู่ในเนื้อปลาแซลมอนนะครับมันก็จะออกมาหมดเลยเชฟจะใช้เวลาในการดองเกลือแบบนี้ ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนี่ครับปลาแซลมอนหลังจากที่ดองกับเกลือไปแล้วเนี่ยจะมีน้ำซึมออกมาจากเนื้อปลาเนี่ยครับพวกนี้คือน้ำที่เป็นน้ำคาวปลานะครับนี่เกลือมันจะไปดึงความคาวออกมาความเหม็นออกมานะครับนี่แล้วก็เดี๋ยวเราเอาน้ำเปล่าเย็นๆมาล้าง พอเราล้างน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วเราก็มาซับน้ำเพื่อที่จะเตรียม wrap ด้วยพลาสติก wrap แล้วก็เอาไป frozen นะครับอีกรอบ อย่างที่บอกนะย้ำนะว่าเอ่อแต่ละร้านมัน มันมีวิธีการเตรียมไม่เหมือนกันนะ การที่ไม่เหมือนไม่ได้หมายความว่าผิดหรือถูกนะครับ โอเคพอซับเสร็จเดี๋ยวเราไป wrap กันครับ โอเค wrap เราก็ไม่มีอะไรมากครับเอานี้เลย นี่นะ wrap ไป พยายามทำให้มีอากาศเข้าน้อยที่มีอากาศน้อยที่สุดนะครับ wrap นี่ หนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็ที่ร้านเราเลือกที่จะ wrap สองชั้นนะครับเพื่อที่จะ make sure ว่าเวลาเราไป freeze ในตู้ freezer นะความเย็นมันจะไม่เข้าไปจะไม่เข้าไปทำลาย เนื้อของแซลมอนนะครับ แล้วก็เผื่อ in case เวลาเวลาเราเอามา defrost นะครับไม่ว่าจะเป็นละลายน้ำหรือว่าการการทิ้งไว้นะครับในอุณหภูมิห้องหรือว่าในตู้เย็นเนี่ย ก็จะไม่มีการปนเปื้อนนะครับการใช้ พลาสติก wrap สองรอบนะครับนี่ หลังจากนี้พอ wrap เสร็จปุ๊บนะเราก็ เอาไปเข้า freezer ครับ overnight ไปเลย แล้วหลังจากนั้นก็ใช้งานได้ละนี่ครับ อาจารย์ไหนๆช่วงนี้ลูกค้ายังไม่เข้าอ่ะผมถามอาจารย์มาทำซูชิเชฟได้ไงดีกว่าประวัติความเป็นมาสองพันอะไรสองพัน
ศูนย์เจ็ด
ปีสองพันเจ็ดนะตอนนั้นอาจารย์ทำอะไรก่อนดีกว่าก่อนมาทำเป็นซูชิเชฟอ่ะ
เป็น driver
เอออ่าอยู่แถว
ในฮอลลีวูด
อ่าในฮอลลีวูดใช่ไหม
อืม
ผมว่าอาจารย์คงแบบอยากจะแบบว่าเหมือนแบบมีอาชีพหรือว่าอะไรที่มันแบบ
และ โม
ได้เงินเยอะขึ้นให้มันก้าวหน้ามากขึ้นก็เลยแบบว่าหาประสบการณ์อะไรอย่างงี้ป่ะ
เปล่า
เป็น
ไปเมืองไทยแล้วไม่มีคนแทนงานก็เลยออก
อ่า
ก็เลยกลับไปก็กลับมาช่วงที่กลับไทยสามสองเดือนหรือสามเดือนจำไม่ได้
เออ
ก็ไปหาเรียนทำทำเป็นหัดเรียนทำซูชินะอยากเปลี่ยนอาชีพ
อ่า
เอ อจริงๆมันไม่เป็นเรื่องใหม่หรอกเพราะว่าเราเราทำครัวอยู่แล้ว
เออ
อาชีพก่อนหน้านั้นเราทำเป็นพ่อครัวอยู่ร้านอาหารไทยนี่แหละ
เออ
ที่มาแรกๆอ่ะทำเป็นผู้ช่วยหั่นพงหั่นผัก
เออ เออเออ
เรื่องการใช้มีดเราใช้เรามีชำนาญเรามีทักษะอยู่แล้วแหละ
เออ
เออแล้วก็
ดังนั้นมันก็เลยแบบไม่ได้ยากอะไรมากมาย
ไม่ยากไม่ยาก
แค่เราไปพัฒนาว่าเออจะ
แต่แต่พวกเนี้ยใหม่หมดเลยพวกโรการปั้นซูชิการทำโร
ชื่อต้องจำใหม่อะไรยังไง
ทุกอย่างไม่รู้จักเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวเราให้ดูเทคนิคของเชฟแซมนะครับเทคนิคการแลบที่เร็วเขาเรียกว่าไม่ทันได้จับตา เออใช่กระพริบตาก็เสร็จแล้ว
มันช้าตรงเนี้ยแหละ
<laughs> จับตานี่นี่จับ
ต่อ
อันนี้ก็คือ dragon roll นะครับจะมี eel สามชิ้นแล้วก็อะโวคาโดนะครับนี่ ให้ดู
ก็ไม่ทำ
เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมโลแค่นี้แป๊บเดียวเอง จาน จาน ยิ้มหน่อย ตีข้าวครับตีข้าวอันนี้ข้าว ซูชินะแล้วก็ใส่ vinegar นะครับ วันหนึ่งเราก็จะตีข้าวประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งนะครับแล้วแต่ความ busy สไตล์การตี ของเชฟก็จะ เกลี่ยข้าวก่อน เกลี่ยข้าวให้ vinegar นะครับน้ำส้มข้าวเนี่ยเขากระจาย ทั่ว นะมันจะเห็นเป็นเป็นก้อนๆเนี่ยบางทีมันจะเป็นก้อนๆอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยเราแค่ make sure ว่าคือต้องตีตอนข้าวร้อนๆอ่ะเออ ตีเพื่อให้แบบที่มันเป็น rice ball อะครับ มันกระจายตัวแล้วก็แตก แล้วก็ vinegar นะครับมันก็จะเคลือบนะมันจะก็จะเคลือบเม็ดเม็ดข้าวสวย โอเคเนี่ย routine ที่ทำประจำในในวันที่มายืนเชฟก็จะประมาณนี้ ตัดปลาทำออเดอร์เตรียม side job หุงข้าวอันนี้ก็ถือว่าเป็น side job อีกอันหนึ่งนะหุงข้าวตีข้าว ถ้า feel ว่าเออด้วยสายตาแล้วไอ้ข้าวมันร่วนมันซุยแล้วก็ที่มันเป็น เอ่อข้าวที่เป็นก้อนๆที่จับตัวกันเขาแตกเรียบร้อยแล้ว vinegar เคลือบแล้วก็กระจายตัวทั่ว ข้าวทุกเม็ดแล้วเราก็ เรียบร้อย เนี่ยสามแยกวัดใจนะตรงเนี้ย ร้านเล็กไงต้องคอยหลบๆกัน นี่เป็นไง เรียบร้อยแล้วครับซูชิ rice vinegar เดี๋ยวผึ่งไว้ กูอะมีข้อสงสัยอยู่อย่างว่า ถ้าสมมติเราเปรียบเทียบกันสมัยที่เรามาทำงานที่ แอล เอ ใหม่ๆห้าปีหรือสิบปีที่แล้วอะ กับตอนเนี้ยมึงคิดว่ามันต่างกันมากไหม
ต่างแน่นอน
เรื่องไหน
ผมว่าความคล่องตัวในการหาเงินมัน
ยากกว่า
ยากกว่า ยากกว่าเมื่อถ้าเมื่อเทียบกับก่อนก่อนโควิด
เหมือนเหมือนเมื่อก่อน อารมณ์ประมาณทำเท่าเดิมแต่ได้ตังค์น้อยน้อยกว่าเดิม
ใช่ทำเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิม
แต่ได้ income น้อยลงเออค่าทิปน้อยลง แล้ว
เพราะเราเป็นซูชิเชฟมันจะมีทิปอยู่ด้วยเนาะใช่ไหมอืม
ใช่ แต่ถ้าถ้า job อื่นก็ คนทำงานมากขึ้น
อืม
หมายถึงว่า เมื่อห้าปีก่อน ความหนาแน่นในการขับรถ Uber Driver อะ
อืม
พวก driver เนี่ยมันน้อยเพราะคนยังไม่เพราะคนยังมีอาชีพที่เป็นหลักอยู่ตอนนี้คนก็หันมาทำ Uber กัน
คือเออะไรก็ทำ Uber กันอ่ะ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยมาถึง
มันกลายเป็นเหมือนกับว่างานมีน้อยกว่าคน
งานมีน้อยกว่า
เอองานงานมีน้อยกว่า driver
งานเท่าเดิมแต่คนเยอะขึ้น
เออ
คนทำงานเยอะขึ้น
อืม
เออต่อให้เรายืดเวลาทำงานอีกชั่วโมงหนึ่งแต่
ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ค่า ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่า จ็อบมันมีเท่านั้นน่ะ
เหมือนเมื่อก่อนเราคิดเรื่องตังค์น้อยน้อยน้อยกว่าตอนนี้ด้วยแหละ
แต่ ไม่ไม่ไม่คิดไม่ค่อยคิดเลยอะเอาจริง
เออได้มาเท่าไหร่แล้วก็เที่ยวกินเล่นไปอย่างนั้นใช่ไหม
นั่นแหละ
อืมสำหรับกูก็คือแบบว่ากูมีความรู้สึกมันแบบมันไม่คล่องตัวเหมือนเมื่อก่อนมันฝืดมันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
อ่าไม่ไม่ต้องดูอะไรมากแต่ยอดขายอ่ะถ้าสมมติในมุมของผมคือยอดขายมันลดลงอ่ะ
อืม
เออ ลดลงแล้วก็แบบ เอ๊ะ จากจากวันศุกร์เมื่อก่อน busy เออะอะไรก็แบบยังไงยังไงศุกร์เสาร์อาทิตย์ยังไงต้องได้อย่างเงี้ยตอนนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้หวังอะไรไม่ได้ศุกร์เสาร์อาทิตย์หวังไม่ได้
ได้อยู่แล้ว อือฮึ อืม
จบแล้วหนึ่งวันจบไปแล้วนะ I be on your side ไหม Always ป่ะ
เอาเว
<laughs> On your side จริงๆ ไม่ไม่ได้ทำอะไร สิทธิ์กูอะมีเรื่องสงสัยอย่าง
อืม ว่า
ว่าสมัยก่อนที่เรามาทำงานที่นี่ใหม่ๆ กับกับตอนเนี้ย มึงว่ามันมีความยากง่ายต่างกันไหม
งานที่ทำปัจจุบันเนี่ยมันมีแค่ที่ผมทำอยู่แค่สองอาชีพที่หลักๆเชฟกับ
อืม อืม
driver
อืม
มันก็เลยแบบ อ่า เราก็เลยไม่รู้ว่าจะ compare อะไร
อืม
แต่เรื่องแต่ถ้า compare เรื่องรายได้พูดเลย พูดได้เต็มปากเลยว่า
คนละเรื่อง
คนละเรื่อง
อืม
จริงหาเงินหา
อ่ะถ้าถ้าเกิดสมมติพูดพูดมาง่ายๆ ถ้าร้านอาหารเนี่ย ทิปแบบมันน้อยลง
ทิปน้อยลง
ถูกไหมเพราะกูดูจากยอดขายกูยอดขายมันน้อยลงอ่ะ
ใช่ทิปน้อยลง
ทิปเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ทิปก็ต้องลดลงไปตามถูกปะ
ทิปน้อยลง
เออแล้วแล้วถ้าเกิดเป็นขับรถอ่ะ
ขับรถก็คนเรียกน้อยลง
อ่า
เหมือนอยู่บนถนนมาก
มึงมึงขับรถส่งอาหารหรือขับรถอะไร
ทั้งสองอย่าง
อืม
แย่
อืม
ออกไปสามชั่วโมงบนก่อนผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเรียกกันตลอดเวลาติ้ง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 สมัยเมื่อสามสองปีสามปีที่แล้ว
อ่า
ไม่ต้องสองปีปีที่แล้วยังโอเคนะปีนี้แย่นะปีนี้แย่มาก
เออ เออ แต่ถ้าเกิดสมัยก่อนอ่ะ เมื่อก่อนมึงก็แค่ทำแค่อาชีพเดียวไหมหรือมึงวิ่งวิ่งวิ่งรถตลอดปะ
เชฟเหรอ ก็เนี่ยผมขับจากบ้านมาก็
เมื่อก่อนนะ
ใช่
อ๋อ
เลิกงานเลิกงานก็ไปไปวิ่งก่อนแล้วค่อยเข้าบ้าน
อ๋อ
ประมาณชั่วโมงนึง
จานนี้ก็คือหลังเลิกงานก็ต้องเปิดแอปเลยปะไหนไหนดูดิ
เปิดแอป
นี่แอปอะไรอันนี้แอปอะไร
Uber Eats
Uber Eats อ๋อมันเป็นอย่างนี้
อืม ใช่
อ่า
แล้วก็รอถ้ามันมีเรียกมาแล้วก็รับ
อ่า
ส่วนมากผมจะวิ่งสองอย่าง
เออ
Uber Eats แล้วก็ Uber รับคน
ก็คือหลังเลิกงานมันก็จะเปิด
ใช่เพราะ ว่า
Uber Eats หรือคือระหว่างทางก็รับคนไปด้วยถ้ามี
ใช่เพราะว่าส่วนมากจะตั้งจากที่ร้านจากที่ทำงานแหละเพื่อกลับบ้าน
อายาทุก
เพื่อเพื่อจะได้ไม่เสียเที่ยวในการขับรถกลับ่บ้าน
อาทุกอย่างก็คือเป็นเงินเป็นทองเวลากลับบ้านก็ยังดังได้เงินอยู่
ใช่ ใช่ใช่
นี่รายได้หลายทางนะกระเป๋าหลายใบ
หลายใบ
คือพูดง่ายๆระหว่างทางถ้ามีออเดอร์เข้ามาเราก็รับออเดอร์
ก็ ใช่รับคน
พวก Delivery เออ
คือพูดง่ายรับคนกลับบ้าน
อ่าอ่า
เราก็รับรับรับคนมาทำงาน
เออ
ตอนเช้าเงี้ย
เออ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 
ดีกว่าวิ่งรถเปล่าๆกลับไปไปมาๆถูกปะล่ะ
อืม แล้วตอนนี้ก็เหมือนเดิม
อืม
เออ
เรียกเปิดมาก็ยังไม่มีคนเนี่ยถ้าสมมติผมเปิดนะก็ไม่มีคนเรียก
ก็ไม่มี เอา
ขับรถเปล่าก็เลยแบบไว้ไว้วิ่งวันหยุดเอา
อ๋อ อืม
ก็เลยหยุด
อ่า
หยุดหมดตอนนี้ income ก็หลักๆก็เนี่ยแหละทำเชฟ
อืม
แค่นั้นแหละ
มันมันเกี่ยวกับว่าคนมันเยอะไหมคนทำเยอะ
คนทำเยอะขึ้น
เออ
แล้วก็คนไม่ค่อยไม่ค่อยออกจากบ้านตอนเนี้ยผมผมผมคิดว่างั้นนะ
อืมอืม อืม
ไม่ซื้อกินไม่ค่อยเครื่องทุกอย่างเป็นเพราะระบบเศรษฐกิจนั่นแหละ
อืม
บางรัฐบางเมืองเขาอาจจะยังโอเคอยู่ก็ได้นึกออกปะ
อืมแต่ แอล เอ นี่
ไม่ไม่
นะอย่างที่เราเห็นชัดเจนมากๆเลยอะ
แต่ถ้าเราเลือกจะอยู่เราก็ต้องอยู่ให้ได้
อืม แล้วมันยังน่าอยู่ได้อยู่ไหมหมายถึงว่าพวกเรายังสามารถอยู่ได้อยู่ไหมความรู้สึกมึง
ของ ของผมของผมคนเดียวนะผมยังอยู่ได้
เออ เออ
เพราะว่า ส่วนตัวค่าใช้จ่ายน้อย
อืม
แล้วก็ พยายามเลี่ยงอะไรที่มันฟุ่มเฟือยไม่ใช้เลยเสื้อผงเสื้อผ้าไม่เคยซื้อมาปีสองปีสามปีแล้วเสื้อผ้าที่ใส่
อ่า
เพราะว่า
รู้จักกินรู้จักอยู่รู้จักใช้
ใช่ กินได้กินเพื่อให้ความสุขตัวเองบ้างไม่ใช่ว่าไม่กินเลย
เออ เออ
ไม่ตึงเกินไปแล้วก็พอบายสบายอ่ะเอาจริงนะแต่แบบไม่ไม่ฟุ้งเฟ้ออ่ะ
คือจริงๆวันนี้มาทำงานที่ร้านมาไม่เอ็มซูชินะเพราะนานๆจะได้มาลงแทนทำงานแทนน้องอ่าที่ที่ประจำอยู่ อ่า เกือบยี่สิบปีที่ทำงานด้วยกับอาจารย์ศิลป์นะครับแล้วก็ นานๆจะมาทำงานด้วยกันทีก็เหมือนกับเป็นการมารื้อฟื้นความทรงจำในการทำงานร่วมกันกับเพื่อนเออเอางี้เลยครับก็ วันนี้ขอบคุณพี่สิทธิ์มาก
ขอบคุณจ้า
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีในหนึ่งวันไม่รู้ว่าจะได้มาทำงานร่วมกันได้อีก อีกหรือเปล่า
I be on your side.
I be on your side หมดวันแล้วครับวันนี้ก็ถึงเวลาจอนกลับบ้านนะเป็นยังไงกันบ้างในการมาทำงานของเชฟในวันนี้นะครับ Behind the Sushi Bar จริงๆนะเพราะภาพเพื่อนๆไปดูเบื้องหลังการทำ แซลมอนนะว่าเอ้ยทำยังไง prep ยังไงนะครับถึงได้อร่อยขนาดนี้นะ <laughs> เยินยอตัวเองไปแล้วก็พาไปดูบรรยากาศการทำงานในร้านนะพาไปพูดคุยกับเพื่อนอย่างที่บอกครับเชฟสิงห์เนี่ย ทำงานด้วยกันมา เกือบจะยี่สิบปีแล้วถือเป็นการ reunion ในการทำงานด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันอีกหรือเปล่านะก็ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ดูจนจบใน อี พี นี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งติ๊งติ๊งให้เชฟด้วยเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ